สำหรับใครก็ตามนะครับที่กำลังหาคอนโดมิเนียมนะครับในแหล่งไลฟ์สไตล์นะครับใกล้ BTS ใกล้ MRT ใกล้มหาวิทยาลัย และที่สำคัญครับใกล้แหล่งธุรกิจนะครับที่นี่เลยครับ PropertyScout ขอนำเสนอ Culture Chula ไปชมกันครับ และนี่นะครับคือ sales gallery ของ Culture Chula นะครับ แล้วตัวคอนโดเนี่ยมาดูกันก่อนนะ เป็นคอนโด high-rise สูง 32 ชั้น มีทั้งหมด 612 ยูนิตนะครับผม location เนี่ยขอบอกก่อนเลยว่าเป็น location ที่ดีมากๆนะครับ เพราะว่าตั้งอยู่ใกล้กับ MRT สามย่าน และไม่กี่ร้อยเมตรเองเดินได้สะดวกไปถึง BTS ศาลาแดงเลย ไม่ว่าคุณจะทำงานแถวนี้ในเขตธุรกิจอย่างเช่นสาทรสีลมสุรวงศ์หรือว่าคุณนะครับจะเป็นนักศึกษาเรียนอยู่ที่จุฬาเนี่ย ตรงนี้เนี่ยเป็นทำเลที่ดีมากและที่สำคัญคุณจะไปหาเพื่อนสะดวกมากไม่ว่าจะเป็นสยามสามย่านมิตรทาวน์หรือว่าจามจุรีสแควร์นะครับผม มาพูดถึง facility ก่อน facility เนี่ยคร่าวๆของโครงการนี้เนี่ยบอกกันเลยว่ามันไม่ได้มีแค่ฟิตเนสไม่ได้มีแค่สระว่ายน้ำเนอะมันธรรมดาไปแล้วโครงการนี้เนี่ยตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่มาก เพราะว่ามีvideo call phone booth ให้กับทุกคนนะครับผมและที่สำคัญมี live streaming room ด้วย เพราะฉะนั้นใครสายสตรีมมิ่งไลฟ์สดหรือว่าเป็นดาว TikTok เนี่ยคอนโดเนี่ยห้ามพลาดแน่นอน หรือใครที่เป็นสาย work from home co-working space เขาใหญ่มากและที่สำคัญนะครับสระว่ายน้ำที่นี่เป็นระบบสระเกลือด้วย เพราะฉะนั้นนะครับใครก็ตามนะที่อยู่ที่นี่ครับสามารถตื่นเช้ามาเนี่ยใช้ชีวิตได้อย่างครบครันไม่ว่าจะเป็นการเรียนการทำงาน หรือจะเป็น activity อย่างเช่นการออกกำลังกายหรือการใช้ชีวิตชิลๆที่นี่เนี่ยตอบโจทย์ครบทุกไลฟ์สไตล์เดี๋ยวเราไปชมห้องตัวอย่างกันครับ ที่สำคัญนะทุกคนตรงนี้เนี่ยขอบอกก่อนเลยว่าห้องทุก type ของนี่เป็น type hybrid หมดเลย ผมอยู่ที่ 2 ห้องนอนไฮบริดขนาด 32.5 ตารางเมตรคุณอาจจะคิดว่าเฮ้ย2ห้องนอน 32.5 มันเล็กไปเปล่า อย่าลืมนะครับไฮบริด2ชั้น มาเริ่มต้นที่โซนครัวนะ เปิดเข้ามานิดนึง ตรงนี้ก็จะเป็นที่วางของ คุณจะวางคีย์การ์ด คุณจะวางกระเป๋าสตางค์ตรงนี้ได้ไม่ต้องห่วง ตัว countertop ตรงนี้ใน pantry area เนี่ยแข็งแรงมาก มีhob hood ของ Mex ให้คุณภาพดี มีช่องใส่ไมโครเวฟด้วยครับ ที่สำคัญทุกคนดูนี่นะ ชั้นของที่นี่เป็นระบบ soft close ไม่มีเสียงครับ ไม่มีการทะเลาะกับเพื่อนบ้านแน่นอน ความแปลกของห้องน้ำที่นี่เนี่ยจะค่อนข้างดี มันมีความ unique มาก ตรงที่คอนโดระดับนี้ส่วนใหญ่จะเป็นเห็นห้องน้ำแบบ standard ที่เป็นการแยกโซนเปียกโซนแห้ง แต่ที่คอนโดนี้ห้อง two bedroom เนี้ยจะเห็นว่าโซนอาบน้ำจะถูกแบ่งไว้ แล้วก็โซนที่ล้างมือ washroom จะถูกแบ่งไว้ และโซน toilet ก็ถูกแบ่งไว้หมดเลยทำให้การแบ่งแยกสัดส่วนเนี่ยดีมากๆ ข้างในนี้นะครับเป็นโซน living area มันกว้างมากๆ เพราะฉะนั้นอย่างที่ทุกคนเห็นเนี่ยคุณอาจจะคิดว่าเฮ้ยโซน pantry area มันไม่ได้กว้าง เพราะอะไร เพราะว่าเขาเนี่ยเก็บพื้นที่มาให้โซนอาศัยอย่าง living area เพราะฉะนั้นคุณจะอยู่เป็นครอบครัวเล็ก คุณจะอยู่เป็นคู่ หรือคุณจะอยู่เป็น mate เวลาคุณเรียนหนังสือ ตรงนี้ตอบโจทย์มากไม่ใช่ปัญหา โต๊ะกินข้าวครับแบบ 4 ที่นั่ง คุณจะขยายเป็น 6 ที่นั่งได้ ก็ยังเดินได้สบายๆ Living Area ข้างในเนี่ยใหญ่มากๆเลย พื้นที่ระหว่างทีวีและโซฟาค่อนข้างกว้างครับทำให้คุณไม่เสียสายตา หรือที่สำคัญนะครับ วัยรุ่นอย่างเราเราเนี่ย เราชอบพาเพื่อนมาใช่ไหมปาร์ตี้hang out เล่นเกม พื้นที่ตรงนี้นั่งกันสบายมากครับผมไม่อึดอัดเลย แล้วก็มี floor to ceiling window นะครับ ตื่นเช้ามาเนี่ยเราจิบกาแฟตอนเช้า เราเปิดหน้าต่างดูวิวสามย่านได้เลยครับ และก่อนจะขึ้นไปชมชั้น 2 ผมขอบอกก่อนเลยว่าฝ้าที่จะสูงมากถึง 4.3 เมตร ให้ความโปร่งโล่งสบายมากๆ ถ้าเกิดอยู่ที่นี่ไปชมชั้น 2 กันครับ ครับทุกคนตอนนี้เราขึ้นมาที่ชั้น 2 แล้วนะครับกล้องใกล้ไปนิดนึงหน้าต้องบวมแน่นอนเลยอ่ะเข้ามานิดนึงครับ ตรงนี้จะเป็นห้องนอนแรก จะเห็นได้ว่าห้องนอนแรกเนี่ยไม่เล็กนะ ค่อนข้างกว้างมีเตียง queen size ใส่ได้พอดีพอดี แล้วก็ตัว built in wardrobe เนี่ยอยู่ตรงนี้เลย เป็น open built in wardrobe ก็ได้ หรือว่าจะเป็นประตูปิดก็ได้ แล้วแต่คนชอบครับ เหยียบเข้าไปข้างในครับ เราจะผ่านตัว living area ไป เป็นเหมือนสะพานเลยทุกคนสามารถมองเข้าไปข้างล่างเนี่ยพูดคุยกับเพื่อนได้ ดูโปร่งโล่งมากๆ ตรงนี้เป็น master bedroom ครับ มีความกว้างขึ้นมานิดนึง แล้วก็มีwindow ที่เห็นเมืองสามย่านด้วย ตรงนี้นะครับใส่เตียง king size ได้ แล้วก็ตรงนี้เราสามารถที่จะใส่ตัวตู้เสื้อผ้าได้ หรือจะเปิดเป็น open แบบนี้ก็ได้ครับ และที่สำคัญนะครับ ใครทำงานต้องการความสงบ และไม่อยากลงข้างล่างตื่นเช้ามา ล้างหน้าเสร็จอยากทำงานเลยนะครับ ตรงนี้ได้เลย นั่งเก้าอี้ตรงนี้แล้วก็ทำงานที่ working table ตรงนี้ได้เลยครับ พร้อมกับชมวิวเมือง จะมีอะไรดีไปกว่าที่นี่แหละครับ จริงไหม โอเคครับ ก่อนที่จะเปลี่ยนไปดูช่องอื่นเนี่ยอยู่กับช่อง PropertyScout ก่อน เพราะว่าเรายังเหลือห้องอีกห้องหนึ่งเป็นห้องหนึ่งห้องนอนไฮบริดครับ ที่เหมาะกับคู่รักหรืออยู่คนเดียวมากๆ และแน่นอนครับว่ามันโปร่งโล่งสบายจะอยู่คนเดียวสองคน ไม่คับแคบและไม่เหงาด้วยไปชมกันครับ เอาละครับทุกคนเรามาถึงบทสรุปของวิดีโอนี้แล้วครับ โครงการ Culture จุฬาเนี่ยเป็นทำเลทองมากๆเลยใครอยู่ที่นี่เนี่ยสะดวกสบาย ยันชาติหน้าเลยครับผมและที่สำคัญนะครับแหล่งดีแบบทำเลดีขนาดนี้โครงการดีขนาดนี้ ถ้าซื้ออยู่เองเนี่ยโอ้ป้าข้างบ้านได้ยินไป8บ้าน10บ้านเลยครับใครสนใจนะครับติดต่อที่ PropertyScout ได้เลย และก่อนจากกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ